ญหาและอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นได้ขณะฟอกสีฟันนะคะ ปัญหาและอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นได้ขณะฟอกสีฟันนะคะ1คือเสียวฟันนะคะ1เราทำความเข้าใจก่อนว่าอาการเสียวฟันเนี่ยเป็นอาการปกติไม่ได้อันตรายแล้วก็เป็นอยู่ชั่วคราวนะคะระหว่างที่ฟอกสีฟันเนี่ยอาจจะมีอาการเสียวฟันและหลังจากฟอกไปแล้ว ก็อาจจะยังคงเสียวอยู่อาจจะเสียวค้างไปประมาณสัก 1-2 วันหลังการฟอกอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นอาการปกติไม่อันตรายนะคะ จะเสียวมากเสียวน้อยเนี่ยเดี๋ยวหมอบอกเคล็ดลับให้ช่วยลดเสียวได้นะคะ ตัวช่วยที่จะช่วยได้ที่จะทำให้เราช่วยลดอาการเสียวฟันในขณะฟอกสีฟันนะคะ หมอแนะนำให้ใช้ยาสีฟันนะคะ ที่เป็นสูตรที่ช่วยลดเสียวฟันนะคะ แต่ว่าไม่ได้เอาไปแปรงนะ เอาไปใช้แปรงอ่ะแปรงแป๊บๆมันไม่หายเสียวหรอกนะคะหมอแนะนำแบบนี้เลยเป็นเทคนิคพิเศษนะคะ การที่เราจะใช้ยาสีฟันที่เป็นสูตรช่วยลดเสียวฟันนะคะ แล้วก็ช่วยให้หายเสียวฟันในขณะที่ฟอกสีฟันนะคะ ก็คือทำแบบนี้เลยนะคะ ถ้าสมมติว่าวันนี้เราเสียวฟันมากนะคะ เราฟอกสีฟันไม่ไหวเลยนะคะ เราก็สามารถที่จะบีบยาสีฟันที่เป็นสูตรช่วยลดเสียวฟันเนี่ยนะคะ บีบเข้าไปในถาดที่ฟอกสีฟันของเราเองนั่นแหละค่ะนะคะ บีบเป็นเส้นได้เลย อันนี้ใส่เยอะๆได้เลยนะคะ เวลาฟอกสีฟันหมอให้ใส่น้ำยาฟอกสีฟันน้อยๆนะคะ นิดเดียวเป็นจุดเล็ก ๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีอาการเสียวฟันแล้วจะใช้ยาสีฟันช่วยลดเสียวฟันร่วมด้วยเนี่ยค่ะ บีบเยอะๆได้เลยนะคะ แล้วก็บีบไว้เป็นเส้นแบบนี้นะคะ เราเสียวบริเวณไหนนะคะ ก็บีบยาสีฟันใส่ที่บริเวณนั้นนะคะ แล้วก็เอาถาดเนี้ยค่ะไปใส่ในช่องปากแล้วก็กัดไว้นะคะ อาจจะกัดทิ้งไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะ แบบนี้แหละค่ะก็จะช่วยลดการเสียวฟันได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็อาการที่2ที่จะเจอได้นะคะ ก็คือบางคนจะรู้สึกเจ็บเหงือกระคายเคืองเหงือกนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าให้ดูให้ดีว่าเราอ่ะใส่น้ำยาเยอะเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าบางทีใส่น้ำยาเยอะเกินไปพอใส่เข้าไปที่ตัวฟันแล้วมันจะกลายเป็นล้นไปกองที่เหงือก พอไปกองที่เหงือกแบบหนาๆเหมือนตัวน้ำยามันแบบเข้มข้นแล้วก็อยู่กระจุกอยู่ตรงจุดเดียวก็รู้สึกระคายเคืองได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครรู้สึกระคายเคืองที่เหงือกเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลน้ำยาสามารถโดนเหงือกได้นะคะ ไม่อันตราย แต่ว่าถ้าเกิดมันรู้สึกระคายเคืองเกินไปอาจจะเป็นเพราะว่าเราใส่น้ำยาเยอะเกินไปแล้วมันล้นไปกองอยู่ที่เหงือก เพราะฉะนั้นอาจจะใช้เป็น cotton bud ปาดออกที่ตัวขอบบนของถาดถ้าน้ำยาเกินมากๆแล้วก็ในครั้งถัดไปต้องรู้ตัวว่าต้องลดปริมาณน้ำยาลง เพราะว่าการที่เราใช้น้ำยาเยอะแล้วมันล้นเกินไปเนี่ยไม่ได้ช่วยให้ขาวก็คือเปลืองไปเปล่าๆเลยนะคะหรือว่าถ้าใครใช้น้ำยาน้อยแล้วแต่ก็ยังรู้สึกระคายเคืองยังเจ็บเหงือกมากอยู่ เราอาจจะลดชั่วโมงในการฟอกลงก็ได้นะคะ หมออยากให้ฟอกสัก2ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าใครไม่ไหวจริงๆระคายเคืองมากจริงก็อาจจะฟอกที่1ชั่วโมงก็พอได้ค่ะ อีกอาการหนึ่งที่อาจจะเป็นได้นะคะอันนี้อาจจะเป็นอาการที่น่ารำคาญนิดหน่อยในช่วงประมาณสัก 2-3 วันแรกคือ ในขณะที่ฟอกสีฟันอยู่จะรู้สึกเหมือนมีน้ำลายออกเยอะเหมือนแบบน้ำลายสออะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นอย่างนั้นนะคะก็ไม่ต้องกังวลไปเพราะว่ามันจะเป็นอยู่แค่ช่วงแรกๆนะคะเวลาน้ำลายออกเราขณะที่เราฟอกสีฟันอยู่เนี่ยสามารถกลืนได้นะคะไม่อันตรายเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นอาการน้ำลายออกเยอะน้ำลายสอจะเป็นอยู่ประมาณสัก 2-3 วันแรกหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ภาวะปกตินะคะการฟอกสีฟันแบบทำที่บ้านเนี่ยเป็นการฟอกสีฟันที่หมอแนะนำมากๆเพราะนอกจากจะถูกกว่าแล้วก็ยังขาวกว่ามากๆแล้วก็ยังขาวคงทนกว่ามากๆเลยด้วยนะคะถ้ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการฟอกสีฟันนะคะสามารถถามหมอได้ที่คอมเมนต์ข้างล่างนี้เลยนะคะหมอจะได้มาตอบให้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ